บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุดตัดเงิน สามร้อย บาทออก จริงไหม ดูก่อนแชร์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุดเลยจะมีการตัดเงิน สามร้อย บาท คือเงินซื้อสินค้าที่ได้ทุกท่านเนี่ยได้ทุกเดือน มันจริงหรือเปล่าจะตัดออกไปเลย โอ้นี่ถ้าตัดจริงเนี่ยก็ หลายๆคนเนี่ยเงินก็จะได้น้อยลงเยอะเลยนะครับ จริงไหมมาดูกันในคลิปนี้นะครับ จากข้อมูลล่าสุดนะครับเงินอุดหนุนบัตรผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการคนละสามร้อยบาทนั้นเนี่ยยังใช้ได้ตามปกติครับเนื่องจากมีคนกังวลในวงเงินงบประมาณนะครับผมในส่วนต่างๆที่จะเอาไปทำเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทหรือเงินอื่นๆนะครับ ก็ ไม่ว่าจะอะไรนะครับนี่คือรายละเอียดที่นะครับมีการพูดถึงนะครับในช่วงเวลานี้นี่อันนี้คือข่าวจริงดังนั้นเนี่ยถ้าเอาเนื้อความตรงนี้นะครับเงินอุดหนุนบุตรผู้ที่ถือบัตร นะครับสวัสดิการเนี่ยคนละสามร้อยบาท ที่ยังใช้ได้ตามปกติก็หมายความว่าการตัดเงินสามร้อยบาทออก ไม่จริงนะครับไม่ว่าคุณจะไปเรื่องราวนี้นะไปดูข่าวจากที่ไหนมาแล้วเขาบอกว่าจะมีการตัดเงินสามร้อยในวันนั้นวันนี้นะครับบอกเลยว่าไม่มีการตัดเงินสามร้อยแต่อย่างใดเงินสามร้อยนี้ทุกคนยังคงได้ เหมือนเดิมทุกเดือนเพียงแต่คุณจะต้องผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเรียกว่าตรวจสอบสิทธิ์แล้วผ่านยืนยันตัวตนผ่านตามกรอบเวลาที่ผมได้บอกกับทุกท่าน เป็นประจำที่ผ่านมานะครับถ้าคุณได้ผ่านตามที่ผมได้เล่าให้ฟังหมดเลยคุณก็จะได้เงินตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้ทุกวันที่หนึ่งนะสามร้อยถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนั่นเองครับ ดังนั้นยังไม่ต้องวิตกกังวลไปว่าจะมีการตัดเงินสามร้อยบาทเงินซื้อสินค้าออกไปนะครับไม่จริงแต่อย่างใด เรื่องจริงก็คือทุกคนจะได้เงิน ในส่วนนี้เป็นประจำในทุกๆเดือน เดือนละสามร้อยได้ต้นเดือนแล้วก็จะไม่สะสมในเดือนถัดไปจะเก็บ ไม่มีการเก็บนะครับก็คือจะเก็บให้คุณใช้ตั้งแต่ต้นเดือนแล้วจะหมดเนี่ยสิ้นเดือนเช่นสมมุติเข้าวันที่หนึ่ง ถ้าเดือนนั้นมีสามสิบวันก็จะหมดวันที่สามสิบนะครับ แล้วก็เข้าวันที่หนึ่งถ้าเดือนไหนมีสามสิบเอ็ดวันก็จะหมดสามสิบเอ็ดนะครับเข้าวันที่หนึ่งเดือนไหนมียี่สิบแปดวันก็หมดวันที่ยี่สิบแปด จะเป็นในรูปแบบนี้นั่นเองครับ ถ้าคุณฟังแล้วยังมีข้อสงสัยใดๆเพิ่มเติมก็มาสอบถามกันได้นะถ้าคุณฟังคลิปนี้แล้วยังมีโอกาสที่จะทันนะครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่า เพราะว่าอย่าเพิ่งทิ้งล่าสุดเนี่ยมีคนค้นพบเงินที่อยู่ในบัตรนะครับหลายหมื่นบาทเลยอยากให้คุณไปดูคลิปนั้นนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ